สวัสดีครับ อยู่กับผมครับเสี่ยสุนทุนเยอะ นี่มาดูเสี่ยตินครับ นี่แม่ค้าขาย นมเย็นว่าอะไร เมนูแนะนำอุ้ย คนขายก็สวย คนซื้อก็สวย กำเลยมาถูกจังหวะถูกที่ เดี๋ยวไปดูก่อน นี่ เห็นแม่ค้าสวยไม่ได้เลย ลงซื้อครับ
เออ นี่อะไรไวไฟอ่ะ
<laughs> ฮะ
กินน้ำจิ้มค่ะ
เดี๋ยวผมจะเหมาเลย นี่เมนูครับ มีหลายอย่าง FC ครับชอบ อะไรสั่งเลยเสี่ยตินเลี้ยง
โปรโมทร้านให้เขาอีก
โอ้เนาะ กินนี่แหละมั้ง กินนี่ได้ไหม
ได้
ไปไหนมีที่นั่งให้นะคะงดนั่งร้าน
เอ๊ะนั่งพื้นก็เอา <laughs> โอ้คนขายก็สวยคนซื้อก็สวยอีกนู่นนะ
ค่ะคนซื้อก็สวย
เออถูกจังหวะแท้นี่มาถูกจังหวะเลย
แถวนี้มีแต่สวยๆค่ะทำใจ
โอ้ นี่ แม่ค้าใจดี ซื้อหนึ่งแถมสามบ่
ซื้อทุกวันเลยจะแถมเลย
ใจคนที่นั่งเหรอ
เห็นคนสวยไม่ได้ต้องแวะอุดหนุน
โอ้ฝากด้วย เคยคิดเป็น
นี่
ต้องบอกว่าแพง
เป็นตาหักแท้
พูดตรงไหนอ่ะหลังบ้านเนี่ยนะ
เดี๋ ยวดูเมนูเขาก่อนมีอะไรบ้าง เดี๋ยวลงไปดูก่อน ชื่อ ทำไมเมนูเยอะจังสั่งไงถูกนี่
ก็วันละแก้วค่ะวันนี้ก็เมนูนี้วันหลังก็ถ่ายรูปไว้แล้วค่อยไปนอน
โอ้ยกินหมดนี่เบาหวานขึ้นเลยแล้ว <laughs> อันนี้บอกชื่อร้านเขา
ใช่ค่ะกระด้งนั่นแหละค่ะ
ผมสนใจแต่เบอร์โทรนี่แหละ
โทรมาได้เลยค่ะ
เนาะ
เอ้าเมื่อกี้บอกโทรไม่ได้
โทรมาสั่งน้ำค่ะพี่ฟังให้ดีก่อน
อ๋อ
นี่เบอร์โทรเด้อ FC ห้ามโทรนะ
เอ้าทำไม Wi-Fi มันมีแค่กลุ่มเดียว
<laughs> เอาทางโน้นสั่งอะไรครับ สั่งอะไร เดี๋ยวเลี้ยง
น้องก็สั่งโกโก้โกโก้สองแก้วค่ะ
โกโก้สองแก้วว่ะโอ้
ไม่มีเลย ไปกินวันหลัง
ทำร้านได้สวยมาก
แม่ค้าก็อัธยาศัยดี
ค่ะลูกค้าประจ
ครับ ในการที่ร้าน โอ้ดูที่นั่งครับ แบบ
40 ค่ะ
คลาสสิก
แก้วละ 20
แบบกองฟางครับ แบบกองฟาง
ธุรกิจละตัว
สวยมากเลยอ่ะ
โอ้ อันนี้เองนมเย็น
อืม
ค่ะนี้ธุรกิจละตัวงง
นี่นมเย็น เดี๋ยวชิมก่อนเด้อ
หน้าโก
อร่อยไหม
กินเลยไม่ต้องชิม
บ้าเล่นจริง ลูกเหรอ
ฮัลโหลครับ
โกนมันโดนลงเองเต้
ครับ
ใช่มันไม่ติดเราแล้วก็มันเข้าสมาเสร็จช่วงเช้ากับ
ท่านไหนครับ
โอ้ความหวานขึ้น
วันไหนที่อากาศมันร้อน
ขายแล้ว ใช่
อย่าดื้อ ต้องซีตุ่ม
อยู่บุรีรัมย์ครับ ใช่
แนะนำ เมนูแนะนำ
ใช่ครับพอดีเขาฝากขายด้วย
ห่วง
ครับ ครับผม
โอ้เดทีโดน
แต่ไฮโซฮะแบบ
ไปเจซีเนาะ
เมนูเขา
80 82
ปั่นได้ทุกอย่าง
เดี๋ยวรอนี้ให้เสร็จก่อน
อันยังเป็นแค่เพียงตัวเล็ก ตั้งแต่ หาไปด้วยแล้วก็
ค่าอายุเท่าไหร่
มีการแล้วก็บนการทางเลือกเยอะ
ฮะ 31เองนะ โอ้
เพราะว่าเรา
31
นึกว่า18
ก็เรียนแบบได้นะ แต่นั้นเมื่อประมาณ10 ปีที่แล้วค่ะ
ทายแสดงว่า เรื่องมาอยู่บ้านใช่ไหมครับ เขานานแล้วอ่ะ
วันพุธแล้วก็วันจันทร์
สงสัยกินมาหลายครั้งแล้วมั้งเสี่ยตินนี่
ผมเริ่มจอดซื้อครั้งแรกเนาะใช่ไหม
ฮะ กินไหม เห็นเบรกจึ๊กเลยเนี่ยผมตกใจหมดเลยเมื่อกี้
เริ่มจอดซื้อครั้งแรก ไม่ผ่านหลายรอบอยู่แต่ว่าไม่ได้จอดซื้อ
ก็ตามที่ป้ายบอก นะคะมีธุระก็
จัดร้านแบบ ธรรมดาธรรมดาครับแต่ว่า มีสไตล์ เนี่ยใช้กระด้งเขาเรียกจังเอ เอามาทาสีนะครับทำเป็นป้ายนี่ถ้าทำเป็นในโคมไฟนี่สวยเลยเนาะ
ค่ะ
เนาะ
รอก่อน
ใส่กระจกข้างหนึ่ง
ขายหาทุนก่อนนะ
นี่ สุดจัดครับ ลงทุนไม่เยอะครับทำร้านลงทุนไม่เยอะแต่ขายได้วันละหมื่น
สบายแล้วขายได้วัน
ขายม้าหรือเปล่าเนี่ยขายมาแล้วหนึ่ง
แม่ค้า แม่ค้ายิ้มเลยตกใจเลย
ขายม้า
ป้ายหน้าร้านนะก็เอาเศษไม้นะครับมาทำ เอ๊ะมีแนวคิดดีนะนี่ใครออกแบบให้ครับนี่
สามีค่ะ
สามี
ค่ะ
โว้ ตกใจหมดเลยนึกว่าโสด นี่โอ้สามี สงสัย น่าจะ เรียนศิลปะมาบ่นี่
ค่ะสามีเป็นสาวสูตรค่ะ
อ๋อสาธารณสุข
แต่ก็ชอบแบบแต่งร้านแต่งอะไร
อ๋อเขาชอบสไตล์นี้เนาะ
ใช่ค่ะ
เนี่ยถ้าคนไม่ชอบไม่ออกแบบไม่ได้นะ
เป็นหนุ่มแล้ว
นี่เป็นคลาสสิกเอาเศษไม้ครับมา
ตัวหนุ่ม
ประกบมานี่ก็ดูดีเลย
ขึ้นไป
สังกะสีเก่าๆก็เอามาแปะนะครับก็ได้นะครับได้เลย
เอาอีก ไม่รู้อันไหนแม่อันไหนลูก
สวยครับ อยู่ติดถนนเลยใครแวะเวียนผ่านมาก็แวะซื้อเลยนี่ มีธงอะไรเขาอีกนี่
ขอให้มีรถจะเอาลูก
อันนี้อะไรนี่
ไอ้ลองลูกเนี่ยไอ้ลูกไอ้ลองลูกแม่เรา
ยกธงขาวเลย
ได้ได้
ร้าน โอ้นี่
ดูร้านก่อนนะ
แก้ว
แต่นะ
สวยๆจิบนะครับนั่งจิบเย็นๆตรงนี้บรรยากาศชิวๆ
เขาทำงานธกสเด็ก
ติดลาดยาง
อยู่เสียรากา
นี่
นี่คนไหน เอออยู่ประมาณนี้ฮะ
ไอ้ปลามันเตราเห่าไปเดินมันเวียดทัดสังไงเวียดสกูมาอันยำกันทั้งคนมันไม่ได้ปลามันเตรา
อันนี้ติดลาดยางเลยใครแวะเวียนผ่านมาครับ มาอีกแล้วลูกค้าแน่
ไม่ใช่ผัวเราเป็นแค่เพื่อน
เล่นแต่มันเนอะ
ฮะ ทำไมคนบ้านนี้หน้าตาดีกันหมดทั้งหมู่บ้านเลย
นั่นแหละค่ะลำบากใจมากเลยเนี่ย
ฮะ ผมตกใจหันไปมาอีกโอ้ลูกค้าแต่ละคน
ไอ้ชามะนาว
โสดไหมเนาะ
มะนาว45จ้ะ
แม่ค้านี่บอกตรงๆเลย <laughs> ไม่โสด
ก็ยิงร้านตามป่าเลย
แม่ค้าทำงานอะไรครับ
ได้กิน นานแล้ว
แม่ค้าทำงานอะไร
ค่ะแม่ค้านี่แหละค่ะขายกาแฟนี่แหละค่ะ
อ๋อนึกว่าเป็นหมอเป็นพยาบาล
ไม่ใช่ ขายกาแฟ
ดู
เลี้ยงลูกเลี้ยงแม่นี่ค่ะ
เลี้ยงลูกอยู่บ้าน แฟนเขาเป็นสาธารณสุข
น้ำก็ร้อยแต่
เขาไปกินร้านไหน
มันเค็ม มันไฟ
ร้านไหนน้องกบไปร้านไหนลูก
มันไฟอะไรแต่มันเค็ม
ลูกค้าเขา
ปลาร้าหรือเปล่าเค็มปลาร้าหรือเปล่า
กบจะเรียนนาโม
แต่มันก็อร่อยของ
โอเค เรียบร้อยไป
ไป
ขอบคุณนะคะ
ครับ
เดี๋ยวอีกนิดหน่อยจะจบคลิปแล้ว
อุดหนุนใหม่นะ
เดี๋ยวเดินทางต่อเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวขึ้นรถกัน เดี๋ยวไปเอาน้ำมันอยู่ วันนี้เอา4 ถังพอ แวะซื้อ น้ำปั่นก่อน โอ้วันนี้น่าจะขี่รถทั้งวันนี่แหละ ยกธงขาวแล้ว bye bye ครับ สวัสดีครับผม